ยอดสาวใช้ตัวน้อย ตอนที่ 14 ภายในเรือนพระมารดาอบอุ่นราวกับเป็นฤดูใบไม้ผลิ แต่สีหน้าของท่านกลับเย็นเยียบราวน้ำค้างแข็ง พระมารดา แม่ลูกคู่นี้บังอาจนัก นางคนลูกกล้ายั่วยวนนาย ส่วนคนแม่ถึงกับกล้ารังแกสาวใช้ต้นห้องของท่าน ขอพระมารดาให้ความเป็นธรรมข้าด้วย อิงเย่คุกเข่าร้องไห้คร่ำครวญ เสื้อผ้าเลอะเทอะไปด้วยน้ำบะหมี่ พระมารดาทำหน้าเคร่ง จ้องมองชิวฮูหยินกับเย่ลู่ที่คุกเข่าอยู่บนพื้น ด้วยสีหน้าเย็นชา พอเห็นเย่ลู่อยู่ในชุดไม่เรียบร้อย แทบจะปิดเรือนกายงดงามไว้ไม่มิด สีหน้าท่านยิ่งเคร่งเครียดหนัก เย่ลู่สั่นสะท้านไปทั้งร่าง เพราะความกลัวและความหนาว เจ้าเป็นคนของท่านชายแล้วหรือ พระมารดามองนางด้วยสายตาเย็นชา ในความคิดของเย่ลู่ นางเป็นสาวใช้ต้นห้องของท่านชายเจ็ด ก็ต้องนับว่าเป็นคนของท่านชาย อย่าว่าแต่เมื่อคืนวานมีความสัมพันธ์บางอย่างกับหยงซั่ว ต้องถือเป็นคนของท่านชายเจ็ดจึงจะถูก แต่คำถามของพระมารดาทำให้นางไม่กล้าพยักหน้ารับโดยง่าย อีกทั้งนางไม่มีปัญญาเอ่ยวาจา จะพยักหน้าหรือส่ายหน้า ก็อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด ยากอธิบายได้ เจ้าเป็นคนของท่านชายเจ็ดแล้วหรือยัง แค่นี้ก็ตอบไม่ได้หรือ ความโกรธของพระมารดากำลังรอเวลาระเบิดออกมา เยลูส่ายศีรษะอย่างหวาดหวั่น ไม่อย่างนั้นหรือ พระมารดาขมวดคิ้ว เยลูรีบพยักหน้า ตกลงใช่หรือไม่ใช่ พระมารดาตวาดเสียงดัง เยลูกัดริมฝีปาก ครู่หนึ่งก็พยักหน้าช้าๆ ไปตามแม่เฒ่าเข้ามาสักคน พระมารดาหน้าเคร่ง หันไปสั่งอิงเย่ เจ้าค่ะ อิงเย่ลุกขึ้นเดินออกไป จากนั้นก็เดินนำแม่เฒ่าคนหนึ่งมา พระมารดาปลายตามองเย่ลู่อย่างเย็นชา นำตัวสาวใช้คนนี้ไปตรวจดูให้ถ้วนถี่ ดูว่านางยังเป็นพรหมจารีอยู่หรือไม่ เยลู่ถูกลากเข้าไปในห้องชั้นในอย่างงุนงง หลังจากถูกตรวจอย่างละเอียดด้วยวิธีการน่าอับอายต่างๆ เยลู่ก็น้ำตานองหน้า ถูกผลักออกมาให้คุกเข่าอยู่ที่เดิม ต่อพระมารดา สาวใช้นางนี้ยังเป็นพรหมจารี แม่เฒ่ารายงาน อะไรนะ พระมารดามองอิงเย่แวบหนึ่งอย่างประหลาดใจ พระมารดา ตอนเช้าที่บ่าวรับคำสั่งให้ไปเชิญท่านชายเจ็ดมา ก็เห็นเย่ลู่นอนอยู่บนเตียงท่านชายด้วยสภาพเช่นนี้ นี่เป็นความสัตย์จริง บ่าวมิได้โกหก อิงเย่แก้ต่างให้ตนเอง จากสภาพเย่ลู่ที่เห็นทำให้นางคิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกเสียจากเย่ลู่จะมีความสัมพันธ์กับหยงซั่วแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าเย่ลู่จะเป็นพรหมจารีอยู่ ไหนเจ้าว่าตัวเองเป็นคนของท่านชายเจ็ดแล้วมิใช่หรือ พระมารดามีสีหน้าดุดัน ถลึงตามองเย่ลู่ เย่ลู่ไม่รู้ว่าควรจะทำเช่นใด นางเองก็ไม่ทราบว่านี่เป็นเรื่องอันใดกัน ทั้งรู้สึกร้อนใจ และไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดี ในเมื่อไม่ใช่คนของท่านชายเจ็ด แต่กลับหลอกข้าว่าใช่ เจ้าคิดว่าถ้าหลอกข้าได้ ก็จะได้ถือโอกาสเลื่อนมาเป็นนางบำเรอของหยงซั่วเสียอย่างนั้นหรือ พระมารดาผุดลุกขึ้นยืน เติบโตตวาดลั่น เย่ลู่ได้แต่ส่ายศีรษะไปมา นางไม่เคยมีความคิดเช่นนั้น ทั้งไม่กล้าแม้แต่จะคิดอีกด้วย ข้าเตือนเจ้าแต่แรกแล้วว่า ห้ามกำเริบเสิบสาร ห้ามพูดจาเลยเถิด ห้ามชักนำท่านชายไปในทางเสียหาย แล้วก็อย่าได้คิดเพ้อเจ้อเกินจากฐานะ ตอนกลางคืน เวลาปรนนิบัติก็ให้นอนที่ห้องด้านนอก ห้ามเข้าไปในห้องใน หากให้ข้าได้ยินว่ามีอะไรผิดไปจากนี้ ข้าจะขับออกจากวังทันที ทั้งหมดนี่ข้าเคยพูดแล้วใช่หรือไม่ เยลู่ห่อไหล่พยักหน้า รวบมือทั้งคู่ที่กำลังสั่นระริกแน่น ใบหน้าซีดขาวไร้สีเลือด เจ้าดีนักนะ ไม่เห็นคำเตือนของข้าอยู่ในสายตา อะไรที่ข้าไม่ให้ทำก็ฝืนทำเสียทั้งหมด ยังกล้าโกหกมดเท็จอีก คิดเพ้อเจ้อ เลี้ยงไม่เชื่อง วันนี้ไม่สั่งสอนเจ้าให้เข็ด วันหน้าเห็นจะขึ้นมาขี่หัวข้าแน่แล้ว พระมารดายิ่งด่ายิ่งโกรธหนัก อิงเย่ไปเอาพลองประจำตระกูลมา ในวังนี้จะมีบ่าวใจคดกล้าฝืนกฎอย่างนี้ไม่ได้ พอได้ยินว่าจะลงโทษเย่ลู่ด้วยพลองรักษากฎประจำตระกูล อิงเย่ก็มีสีหน้ายินดีขึ้นมาทันที นางหันกายรับคำสั่งแล้วจากไป ข้างชิวฮูหยินกับชุนเซียงได้ฟัง ก็ตระหนกจนขวัญหนีดีฝ่อ ชุนเซียง มีอะไรเข้าใจผิดกันหรือเปล่า เจ้าอยากอธิบายอะไร รีบบอกแม่มา แม่จะได้เรียนพระมารดาตามจริง ชิวฮูหยินดึงมือชุนเซียง ละล่ำละลักบอกอย่างเป็นทุกข์เป็นร้อน เยลูมองมารดาด้วยความหวาดเกรง ตอนนี้ต่อให้นางมีปากสักพันปากก็ยากอธิบาย อย่าว่าแต่นางพูดไม่ได้ สิ่งที่ทำได้คือโขกศีรษะกับพื้นไม่หยุด หวังเพียงจะให้พระมารดายกโทษให้ ในวังเจ้านี้ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยมีการโบยตีบ่าวไพร่มาก่อน แต่กรณีที่ผู้ออกคำสั่งเป็นพระมารดา และผู้ถูกโบยเป็นสาวใช้ต้นห้องของท่านชายนี้เพิ่งมีเป็นครั้งแรก เรื่องนี้แพร่ไปถึงเรือนต่างๆอย่างรวดเร็ว สมาชิกในตระกูลต่างแห่กันมาดูละครฉากใหญ่ที่หาดูได้ยากยิ่งเรื่องนี้ ตอนที่ทุกคนมาถึงนั้นก็เห็นเย่ลู่ถูกมัดอยู่กับตั่งยาว เตรียมรับการโบยแล้ว มากันหมดก็ดีแล้ว จะได้เห็นสักทีว่าจุดจบของการฝ่าฝืนกฎเป็นอย่างไร พวกเจ้าทุกคนดูแล้วก็จำเอาไว้ให้ดีด้วย พระมารดาขวาดตามองทุกคนด้วยสีหน้าเย็นชา สาวใช้ทั้งหลายที่ประคองนายของตัวเองมา พอเห็นเย่ลู่ถูกมัดอยู่กับตั่งยาว ก็มีสีหน้าหวาดหวั่นไปตามๆกัน ท่านแม่ ท่านอย่าพลอยเสียสุขภาพไปเพราะแม่สาวใช้นี่เลย พระชายาเอกในท่านอ๋อง มานั่งข้างพระมารดาพร้อมเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ใช่แล้ว ท่านแม่อย่าโกรธไปเลย หากสุขภาพทรุดไปเพราะสาวใช้คนหนึ่งจะไม่คุ้มกัน พระชายารองที่นั่งอยู่อีกข้าง เสริมขึ้น หยงซั่วนี่ก็ช่างกระไร กล้าถึงขนาดให้บ่าวไพร่ต่ำต้อยขึ้นมานอนบนเตียง ไม่ช่างเลือกจริงๆ ข้าว่าเขาใฝ่ต่ำเสียเหลือเกิน แต่ก็อย่างว่า มีแม่อย่างนั้นจะให้หนีไปไหนได้ พระชายาเอกยกผ้าเช็ดหน้าปิดปาก ปลายตามองเย่ลู่อย่างเย็นชาแวบหนึ่ง นึกไม่ถึงว่านางไพร่นี่ก็รูปร่างดีไม่น้อย ดูท่าเรือนบ่าวชั้นเลวของวังเรา จะมีแต่หญิงแพศยาคอยยั่วยวนนายกระมัง พระชายารองด่ากระทบไปถึงมารดาผู้ให้กำเนิดหยงซั่วอย่างสะอกสะใจ พระชายาเอกได้ยินก็มีแววตาสมใจขึ้นมาวูบหนึ่ง คนตายไปตั้งนานแล้วอย่าเอ่ยถึงนางอีกเลย แม้พระมารดาจะรักเอ็นดูหยงซั่ว แต่การที่บุตรชายโปรดปรานบ่าวซักผ้า ถึงกับรับตัวไว้ก็เป็นเรื่องที่ท่านเคยโกรธกริ้วเป็นหนักหนา บรรดานายหญิงทั้งหลายที่เป็นสะใภ้ท่านอ๋อง ต่างก็ล้วนมีใจให้หยงซั่ว โดยเฉพาะนายหญิงรองกับนายหญิงห้านั้น เรียกได้ว่ารักหลงหยงซั่วอยู่มาก พอเห็นเย่ลู่สวมเสื้อผ้าบางจนแทบจะเรียกได้ว่าคลุมกายไม่มิด รู้ว่านางนอนอยู่บนเตียงหยงซั่วด้วยสภาพเช่นนั้น ก็พากันหึงหวงจนหน้ามืด ไม่ดูสารรูปตัวเองเสียบ้าง หน้าตาอย่างนี้ยังกล้าขึ้นเตียงท่านชายเจ็ดอีก นายหญิงห้าซึ่งกำลังตั้งครรภ์ได้4 เดือน จนเห็นท้องนูนเล็กน้อยอดพูดกระแทกไม่ได้ ข้าว่าเจ้าคงอยากให้คนที่นอนอยู่บนเตียงน้องเจ็ดเป็นตัวเองเสียมากกว่ากระมัง นายหญิงรองแค้นเสียงเย็นชา ปลายตามองนางพลางกล่าวเสียดสี พี่สะใภ้รองพูดอย่างนี้ได้อย่างไรกัน ท่านอย่ามาบังคับให้ข้าต้องพูดจาอะไรน่าเกลียดเชียวนะ นายหญิงห้าถลึงตาจ้องกลับ พลางขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ท่านยุพี่รองให้รับเมียน้อยทุกวี่วัน เปลือกนอกทำเป็นเมียผู้แสนดี อันที่จริงนอนเฝ้าห้องเปล่ารอใครอยู่หรือนั่น เจ้าพูดเหลวไหล นายหญิงรองโต้กลับอย่างโกรธแค้น แม้ทั้งสองจะพยายามโต้เถียงกันด้วยเสียงเบา แต่พระมารดาก็ยังคงได้ยินถนัด ท่านกำลังโกรธเรื่องของเย่ลู่ พอได้ยินคำพูดของหลานสะใภ้ทั้งสอง ก็ยิ่งเหมือนเอาน้ำมันไปราดบนกลองเพลิง พวกเจ้าต่างก็เป็นพี่สะใภ้ของยงซั่ว ยังกล้าพูดจาเช่นนี้อีก ใช้ไม่ได้จริงๆ พระมารดาร่างสั่นเทิมด้วยแรงโทสะ พวกเจ้าเห็นว่าข้าอยู่นานเกินไปแล้วใช่หรือไม่ คิดจะยั่วให้ข้าตายถึงจะพอใจ ท่านแม่โปรดระงับโทสะ หลานสะใภ้พูดเล่นเท่านั้น นายหญิงรองและนายหญิงห้ารีบลนลานคุกเข่าลง เรื่องเช่นนี้พูดเล่นได้หรือ พระมารดาตวาดกราดเกรี้ยว วังนี้จะเกิดเรื่องสกปรกเช่นนี้ไม่ได้เป็นอันขาด หากตอนนี้ไม่เชือดไก่ให้ลิงดู ต่อไปก็รับรองไม่ได้ว่าจะไม่เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้น อิงเย่บอเย่ลู่ให้หนัก ไม่ว่าจะเป็นนายหรือบ่าว ดูให้ดีเสียทุกคน หากวันหน้าข้าได้ยินเรื่องร้อนหูอีก ก็จะต้องโทษอย่างนี้ เย่ลู่ที่ถูกมัดนอนคว่ำกับตั่งยาว หวาดกลัวจนตัวสั่น พลองถูกฟาดมาที่ก้นนางอย่างแรง ความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสทำให้นางสั่นกระตุกไปทั้งตัว อิงเย่ถือพลองด้ามใหญ่ โหมโบเย่ลู่ไม่ยั้ง เย่ลู่จะครวญครางด้วยความเจ็บปวดก็ไม่ได้ รู้สึกแต่ว่าความทรมานอย่างหนักกำลังกัดกินร่างนาง พระมารดาละเว้นชีวิตนางเถิด นางยังเด็กอยู่ ไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น พระมารดา ชิวฮูหยินคุกเข่าร้องไห้คร่ำครวญอยู่แทบเท้าพระมารดา เย่ลู่เปล่งเสียงคล้ายจะครวญครางมานิดนึง รู้สึกสายตาพร่าเลือนขณะใกล้หมดสติ นางหันหน้ามาดูพลองที่ฟาดมาไม่หยุด แวบนั้นเองพลองใหญ่กลายร่างเป็นดาบเพชฌฆาตเย็นเยียบที่ฟันศีรษะบิดานางขาดกระเด็น นางเบิกตากว้างอย่างหวาดกลัว ตระหนกจนลืมหายใจ รู้สึกเหมือนดาบนั้นเปล่งประกายเยียบเย็นฟันลงมาที่ศีรษะนาง ได้กลิ่นคาวโลหิตโชยฟุ้งอยู่ในบรรยากาศ แววเสียงผิวเนื้อฉีกขาด โลหิตแดงข้นทะลักพุ่งกระฉูด ศีรษะคนปลิวหวือ นั่นเป็นศีรษะของบิดา อา ยงซัวช่วยด้วย นางนึกว่าตนเองร้องตะโกนอยู่ในใจด้วยความหวาดกลัว ไม่นึกว่าเสียงนั้นกลับหลุดจากปาก นางตกใจร้องออกมาอย่างไม่มีสติ เสียงกรีดร้องแหลมเล็กจากปากเย่ลู่ทำให้ทุกคนตะลึง อิงเย่เงื้อพลองค้าง เบิกตากว้างด้วยความงุนงง ลืมลงทัณฑ์ต่อ ชุนเซียง เจ้าหายแล้วหรือ เจ้าพูดได้แล้ว ชิวฮูหยินได้ยินเสียงจากปากบุตรีก็ปีติจนร้องไห้ออกมา ข้า เย่ลู่ได้เสียงกลับคืน แต่ความเจ็บปวดดุจไฟเผาที่กายท่อนล่างทำให้นางสติเลอะเลือน เงาคนและฉากต่างๆเบื้องหน้านางหมุนโคลงเคลง จังหวะที่เย่ลู่กำลังจะหมดสติไปนั้น นางรู้สึกเหมือนเห็นหยงซั่ววิ่งเข้ามา เขาตะโกนร้องเรียกชื่อนางด้วยความร้อนใจและกังวล เย่ลู่ ตอนที่หยงซั่วมาถึงหน้าประตู ก็พอได้ยินเสียงเย่ลู่ร้องว่า หยงซั่วช่วยด้วย เขาวิ่งพรวดเข้ามาในห้อง ตะลึงมองคราบโลหิตที่เปื้อนชุดบางๆของนาง จนเข้าไปแกะเชือกที่รัดตัวนางไว้ ครั้นแล้วก็โอบนางไว้ในอ้อมอกอย่างทนุถนอม เจ้ามาก็ดีแล้ว ข้ากำลังจะไต่สวนเจ้าอยู่ทีเดียว พระมารดามองหยงซั่วด้วยสีหน้าเคร่ง หยงซั่วทราบจากบ่าวชราว่าอิงเย่เอาตัวเย่ลู่ไป ตอนนี้พอเห็นนางถูกมัดโบยทั้งในสภาพเช่นนั้น ซ้ำยังมีสมาชิกหญิงและสาวใช้ทั้งวังที่มาคอยดูฉากสนุก ก็พอจะเดาได้แปดเก้าส่วน เขาไม่ทราบรายละเอียดว่าเย่ลู่เจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง แต่จากสายตาสะใจกับสีหน้าเย็นชาของคนรอบข้าง เขาก็รู้สึกเหมือนเห็นตัวเองเมื่อครั้งถูกพี่ๆรุมทำร้ายในวัยเด็ก เขาเข้าใจความอัปยศทางจิตใจกับบาดแผลบนร่างกายนั้นดี การที่เย่ลู่ต้องมาเผชิญชะตากรรมเช่นนี้ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดยิ่งนัก ท่านย่าอยากถามอะไร ก็ขอให้ข้าพาเย่ลู่กลับไปรักษาอาการที่เรือนก่อน แล้วจึงค่อยมารับโทษเถิด เขาเป็นห่วงอาการของเย่ลู่ รีบอุ้มนางไว้ ทำท่าจะพานางกลับ หยุดเดี๋ยวนี้ พระมารดาร้องห้ามเสียงหนัก จากวันนี้ไป เย่ลู่ไม่ใช่คนของเจ้าอีกต่อไปแล้ว เจ้าจะพานางไปไม่ได้ ท่านย่า เย่ลู่ไม่ได้ทำอะไรผิด เหตุใดจึงต้องโบยนาง หยงซั่วโกรธจนยากที่จะระงับ เสี่ยวชี ข้าให้เจ้ารับนางเป็นสาวใช้ต้นห้อง ไม่ได้ให้นางขึ้นมานอนบนเตียงเจ้า เรื่องนี้ข้าย้ำเตือนนางแต่แรกแล้ว พระมารดาตวาดกราดเกรี้ยว ข้าเป็นคนสั่งให้นางขึ้นมาเอง อากาศหนาว ข้าจึงให้นางขึ้นมานอนอุ่นที่นอนไว้ก่อน หยงซั่วมองใบหน้าซีดที่ยังไม่ได้สตินั้น แล้วก็เกิดความรักเวทนาขึ้นมาอย่างรุนแรง ท่านย่า อันที่จริงการรับสาวใช้ต้นห้องเป็นภรรยา ก็เป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันอยู่ในวังเราอยู่แล้ว หากข้าจะรับนางเป็นภรรยาน้อยก็ไม่แปลกอะไร นางบำเรอของพี่สามกับพี่หกก็เคยเป็นสาวใช้ต้นห้องมิใช่หรือ ทำไมพวกนางเป็นอย่างนั้นได้ แต่เย่ลู่ไม่ได้ ทำไมท่านย่าถึงให้โบยนางด้วยเหตุนี้ ครั้นเห็นหลานชายคนโปรดกล้าเถียง พระมารดาก็โกรธจนตาลาย จบตอนที่ 14 แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป